สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ ยังไม่ถึงคิวลูกถอยไปก่อน ยังไม่ถึงคิว เราก็หายไปนานมาก หายไปสักพักหนึ่งเลยใช่ไหม ทุกคนก็คงคิดว่า เอ๊ะ หายไปไหน ยังไม่ถึงคิวลูก
นา
นางยัง
จอด
ก็ ยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวเรียกค่อยมา
วิว วิววิว
ก็หายไปสักพักหนึ่งทุกคนอาจจะคิดว่า
วิววิว
เอ๊ะ หายไปไหน เฮ้ย ไปแอบมีลูกหรือเปล่า แกเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะทุกคน แกเป็นเด็กเรียบร้อย
อัม
อืม
อัม
ค่ะ มันก็วางของมันอยู่อย่างนั้นนะลูก
ตุ้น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 
ตามหน้าคลิปเลยนะคะว่า เอ๊ะ เด็กคนนี้คือใคร เขาคือใคร เขาจะใช่ลูกชายของเราหรือเปล่า คือที่หายไปเนี่ยแอบไปมีลูกหรือเปล่าหรืออะไร แต่ก็คือตีนก็คือ กูละเหนื่อยใจมาก วาลิสทำอะไรอะลูก ทำอะไร พร้อมยัง มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวนะคะ ลูกชายสุดที่รักของเรา
On on
อืม
on
อืม ออนไงใช่ครับ
on
อ่าเอง <laughs> ขำ มันถึงเวลาของน้องแล้วเหรอ ฮะ
นอง
น้อง น้องมานี่ก่อน น้องถอยมาก่อน น้องถอยมาก่อนใช่วาง
ว่า
มันก็วางของมันอย่างนั้นอยู่แล้วอะวันนี้คลิปน่าจะชั่วโมงกว่านะคะทุกคน ขออนุญาต อ่ะ มาเปิดตัวสรุปว่าเด็กคนนี้ก็คือ น้องเป็นลูกของใคร น้องเป็นลูกใคร น้องเป็นลูกใคร
วาง
น้องเป็นลูกแม่ออนหรือเปล่า น้องเป็นลูกแม่ออนยกมือขึ้น
วางวางวาง
A few moments later.
ก็ที่หายไปนะคะ
Up up
ไปเลี้ยงเด็กคนนี้มาอยู่ ยินดีต้อนรับถึงทึนสวัสดีครับทุกคนก่อนเร็ว สวัสดีครับทุกคนก่อน สวัสดีครับทุกคนก่อน
do do do
ตูนตูนอะไร
up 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 up
สวัสดีครับทุกคนก่อน <laughs> สวัสดี ครับทุกคนก่อน
up
สรุปแล้วเด็กคนนี้นะคะ
up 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 up.
ไม่ให้ความร่วมมือแต่ใดทั้งสิ้น สรุปแล้วเด็กคนนี้นะคะ ก็เป็น ลูกชายของออน เอ้ย ไม่ใช่ เขาก็คือหลานของออนนั่นเองนะคะ แต่ว่าเวลาแบบลงคลิปลงอะไรในสตอรี่อย่างเงี้ย บางคนก็พิมพ์มาแบบลูกชายเหรอ ลูกชายน่ารักจังเลย อะไรอย่างงี้ ก็เลยจะมาบอกในคลิปนี้ว่าที่หายไปไม่ได้ไปเลี้ยงลูกชายนะ ก็นั่งเลี้ยงหลานอยู่เนี่ยแหละค่ะ นั่ง แกเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะทุกคนจริงๆแล้วเป็นเด็กเรียบร้อยอย่างเงี้ยแหละ อืม แก ออนกินข้าว แกเป็นเด็กเรียบร้อย ว้าย แกเป็นเด็กเรียบร้อยนะคะ กอด ขอกอดนะ กอด โอเค เกิดมาได้ประมาณสองขวบแล้ว แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นวันเกิดนางด้วย แต่ว่าเดี๋ยวออนเนี่ยจะทำคลิปจัดงานวันเกิด เดี๋ยวรอดูนะคะว่างานวันเกิด ของเด็กชายวาลิศครั้งแรกจะเป็นอย่างไร ก็ตามสภาพนะข้างหลังก็คือเด็กสองขวบอะเนาะ ก็กำลังซน คือถ่ายคลิปก็ตกลงกันแล้วนะ ก่อนหน้าคลิปว่า ลูกเดี๋ยว แบบว่า อาเรียกค่อยออกมาโอเคไหม ก็ไม่ก็เป็นไปตามคลิปอย่างนั้นเลย คือไม่มีการแบบใดๆทั้งสิ้น ใครชื่อวาลิศยกมือขึ้น โอเค เป็นคนพูดรู้เรื่องแล้วนะคะ แกเป็นคนพูดรู้เรื่องแล้ว
กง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 
มาลิศแล้วที่เราตกลงกันไว้อะ ฮะ น้อง ก่อนหน้านี้ที่เคยแบบว่าถ่ายก็คือยังตัวแบบจิ๋วๆอยู่เลยแบบตัวเล็กอยู่เลยก็คือนี่โตแล้ว โตพอที่จะสู้เราได้แล้ว ขอ shake hand หน่อยค่ะ ขอ shake hand หน่อยค่ะ ขอ shake hand หน่อยค่ะ แกเป็นคนพูดรู้เรื่องนะคะทุกคนอืม ไม่ให้ความร่วมมืออะไรทั้งสิ้น
On on
อืม
on
ครับ แล้วประตูมันเปิดได้ไหมอะมันเปิดได้นะอาว่า
ดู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 
ประตูอะประตูมันเปิดได้นะอาว่า มาซิดดาวกับอาหน่อยเร็วสวัสดีทุกคนก่อน โอเคกูว่าคลิปนี้ก็คือแค่เนี้ยแล้วแหละ จริงๆ ก็นะคะ ถ้าถามว่าตอนนี้คือ
กัน
วาลิสอาถ่ายคลิปอยู่ครับ อาถ่ายคลิปอยู่ ออกไปโอ๊ย ก็ถ้าถามว่าตอนนี้อยากมีลูกหรือเปล่าก็ไม่นะคะ ทุกคนก็ขอตอบเลยว่าไม่นะ วาลิสก็ถ้าให้ถามว่ามีลูกก็พูดสามรอบแล้วก็ขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่เนาะแต่ที่หายไปไหนก็คือ ช่วงนี้ก็คือแบบว่าทำงานแล้วก็ ก็ไม่ ก็ไม่รู้ว่า คือบางทีก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะช่วงเนี้ยก็จะ ก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วเนาะก็ถ้าใครอยากให้ออนทำอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะ แล้วก็อาจจะได้เห็นหลานมาชน น้องจะเข็นมาชนอาทำไมก่อน สนุกไหม สนุกไหมครับ หนุกหนุกเหรอหนุกไหมหนุกไหม แล้วเนี่ยชนอาเนี่ยอาไม่มีที่นั่งอ่ะเนี่ย ฮะ ก็ช่วงนี้โควิดก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะทุกคนค่ะก็คิดว่าอาจจะมีคอนเทนต์เอ่ออะไรออกมาให้ดูทีๆแล้วบ่อยๆหวังว่านะคะหวังว่าเนาะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มันทำไมอ่ะ
นั่ง
นั่ง เออเอา sit down sit down เอาวันนี้จะจบคลิปไหมอ่ะ
นั่งนั่ง
แล้วน้องยังเคี้ยวไม่หมดเลยอ่ะ ตอนเนี้ย น้องยังเคี้ยวไม่หมดเลยอ่ะ <laughs> อยากจะนั่งด้วยค่ะทุกคน โอ้ ไปแล้ว
นั่ง
ตั้ง อืม อ่ะแล้วไง ให้อาคุยอย่างเงี้ยเหรอ ก็ <laughs> ให้อาคุยอย่างเงี้ยเหรอลูก ฮะ ให้อาคุยอย่างเงี้ยเหรอ
วาง วาง
A few moments later.
ก็อีกหนึ่งปีจะรีบส่งเข้าโรงเรียนแล้วค่ะทุกคนค่ะ จะรีบเข้าส่งโรงเรียนแล้ว ถ้ามันสั่นๆอยู่คือมันนั่งตั้งอยู่บนรถ โอเคไหมอ๋อแล้วรถต้องมีกล้องหน้าด้วย เออ
P
อืมปิด
B
ปิดครับ ก็ ตอนนี้น้องประมาณสองขวบ เดี๋ยวก็
On.
ครับ เดี๋ยวปีหน้า แล้วกล้องอาร์มก็สั่นไงลูก ปีหน้าเราจะรีบส่งเข้าโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าไม่อยากไม่ไหวแล้วให้ไป
On.
ครับ ให้ไปปวดหัวที่โรงเรียนแล้วคุณครูแทน
On. On.
ใช่
On.
ใช่อาเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคไหม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านี่ไงก็อาวางอยู่
วางวางวาง
อาวางอยู่
วาง
ต้องวางตรงนี้ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ต้องวางตรงนี้ใช่ไหม วางตรงอื่นไม่ได้เหรอ อ่ะขอถือได้ไหม ขอถือได้ปะ ขอถือนะ ขอถือนะ
วางวางวาง วาง
โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็คือพอแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่า อืม ทุกคนน่าจะเวียนหัวแล้วแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากเนาะ แต่ว่า เราถ่ายได้แค่นี้จริงๆ